สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอการศึกษาทฤษฎีการวิเคราะห์องค์การของภาครัฐนะครับโดยการนำเสนอในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาทฤษฎีรัฐประศาสนศาสตร์โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเมธีทรัพย์ประสบโชคสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ สำหรับทฤษฎีและการวิเคราะห์องค์การของภาครัฐในวันนี้เลือกเป็นกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นอีกหน่วยงานนะครับของราชการส่วนกลางประเภทของกระทรวงของไทยซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาษาศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณีอื่นๆและก่อนอื่นนะครับเรามาฟังบทสรุปผลการดำเนินงานของกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
กระทรวงวัฒนธรรมมีภารกิจในการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมของชาติ เพื่อธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยได้น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสาน รักษา ต่อยอด มาเป็นแนวทางขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม และปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การนำของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม มีผลการดำเนินงานที่สำคัญ อาทิ ด้านการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปีกรุงรัตนโกสินทร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการด้วยรักและผูกพัน สายสัมพันธ์จีนไทย ใช่อื่นไกลพี่น้องกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และครบรอบ สี่สิบหก ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมัญญา สิริศิลปิน แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อวงการศิลปะร่วมสมัย สืบสานพระราชดำริ ผ่านชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบาย เพื่อให้ผู้วายชนได้รับเกียรติยศอย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกจังหวัด ด้านการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม หนึ่ง ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม ขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ยกย่ององค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประกวดสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ด จัดงานสมัชชาคุณธรรม จัดทำภาพยนตร์สั้น ปากดี และ สิบ บาทของครู ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ ศิลปินศิลปาธร และขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ จัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ช่วยเหลือเยียวยา ส่งต่อกำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ประกวดภาพถ่ายศิลปินร่วมสมัย สู้ภัยโควิด ด้วยจิตสำนึกสอง ในหัวข้อ บันทึกคนไทย หัวใจไม่เคยท้อ สอง สืบทอดและต่อยอดมรดกประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลักดันและยกระดับเทศกาลประเพณีท้องถิ่น สู่ระดับชาติและนานาชาติ จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ช่วยเหลือเยียวยา สร้างขวัญกำลังใจ สร้างรายได้ให้ศิลปิน ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า และถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นพัฒนาและเปิดช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอตออนไลน์ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ รณรงค์แต่งกายผ้าไทย รักผ้าไทย รักความเป็นไทย และโครงการผ้าไทยสวมใส่ได้จริง พลิ้ว สร้างการรับรู้และปลูกฝังความภาคภูมิใจความเป็นไทย ต่อยอดศิลปะร่วมสมัย เก้า สาขา และประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายไทยร่วมสมัยชายแดนใต้สู่สากล บาติกซิตี้ และจัดโครงการประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชนจัดรายการสถานีวัฒนธรรม นำเสนอเรื่องราวของศิลปะและวัฒนธรรมไทย ติดตามทวงคืนทับหลังสองรายการ ได้แก่ ปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ และปราสาทเขาโล้น จังหวัดสระแก้ว กลับคืนสู่ประเทศไทย พร้อมทั้งจัดแสดงนิทรรศการ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และนิทรรศการฟิล์มกระจกเรื่องราวเหนือกาลเวลา สาม พัฒนาการเรียนรู้บนฐานวัฒนธรรม พัฒนานำเทคโนโลยี เอ อาร์ Smart Heritage นำชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติ แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ ขับเคลื่อนแผนแม่บทพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่หนึ่ง สี่ ทำนุบำรุงศาสนาให้มีความเข้มแข็ง ส่งเสริมสถาบันศาสนาทุกศาสนาในการเผยแผ่คำสอนที่ดีงาม จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา รางวัลเสาเสมาธรรมจักร จัดงานเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีชาตกาล อาจารย์มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ส่งเสริมมัสยิด จัดตั้งศูนย์อบรมศาสนาอิสลาม และจริยธรรมประจำมัสยิด ห้า สร้างความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน จัดงานฉลองเทศกาลตรุษจีน และนิทรรศการภาพถ่าย เกื้อกูลผูกมิตรไมตรีสานสัมพันธ์ สี่สิบห้า ปี การทูตไทยจีน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรม และคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ และผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริม และคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทย กิจกรรมส่งเสริมและเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในต่างประเทศ พัฒนาศักยภาพชุมชน สู่การเป็นเมืองศิลปะ เตรียมจัดงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับมาตรการเศรษฐกิจเพื่อรองรับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองหลัก เมืองรอง และท่องเที่ยวชุมชน โดยคัดเลือก สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี เป็นต้นแบบในการพัฒนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน จัดทำโมบายแอปพลิเคชัน เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย นำเสนอข้อมูลด้านการท่องเที่ยว เชื่อมโยง เจ็ดสิบหก จังหวัด นอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนงานคอนเทนต์ไทย ผลิตภาพยนตร์ ละคร เพลง จากจุดแข็ง ซอฟต์พาวเวอร์ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า จากผลการขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือกับภาคีทุกภาคส่วน ทำให้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากสื่อนานาชาติ อาทิ นิตยสาร ซี อี โอ World ประเทศที่มีอิทธิพลด้านมรดกทางวัฒนธรรมดีที่สุดในโลกอันดับ ห้า เพจ Asian Sea Story และเว็บไซต์ ยู เอส News ประเทศที่มีมรดกวัฒนธรรมดีที่สุดในโลกอันดับ เจ็ด เว็บไซต์ holidu dot co dot uk เมืองสุดยอดจุดหมายปลายทางการพักร้อนและทำงานนอกสถานที่จากทั่วโลก กรุงเทพมหานครอันดับหนึ่ง และภูเก็ตอันดับสิบ รวมทั้งสามารถสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ชุมชน ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป
จากกรณีศึกษาในข้างต้น ผู้วิเคราะห์ได้นำสามแนวคิดและทฤษฎีเพื่อวิเคราะห์องค์กรดังนี้ หนึ่ง องค์การแบบราชการ Bureaucracy ของ Max Weber สอง ทฤษฎีกระบวนการการบริหาร POSDCORB ของกูริกและเออร์วิก และสุดท้าย หลักการจัดการองค์กรสู่ความสำเร็จหลัก พี โอ ซี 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 ของ เฮนรี่ ฟาโย กระทรวงวัฒนธรรมมีวิสัยทัศน์ วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์มีบทบาทนำการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ได้หลักๆดังนี้ องค์กรมีโอกาสประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมาย มีสายบังคับบัญชาเดียวกัน สมาชิกองค์กรมีความเข้าใจเข้าถึงวัตถุประสงค์ขององค์การ และแบ่งสายงานชัดเจนไม่สับสน หน่วยงานเดียวกันมีความเข้มแข็งและเลือกสายงานอาชีพเดียวกันมาร่วมกันทำงาน ใช้ทรัพยากรให้อย่างคุ้มค่าถูกที่ถูกงาน การประสานงานระหว่างหน่วยงานมีความสะดวก จัดเตรียมงบประมาณสนับสนุนแต่ละส่วนได้อย่างเหมาะสมครับ ทางผู้ผลิตหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์และความรู้จากวิดีโอกรณีศึกษาชุดนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงวัฒนธรรม ผลิตโดย Popsociety